Are you ready?
โอเค
Stand by.
เปิดสียิงขาว เปิดขาวยิงสี โดนสาวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถือว่าล้ม
ถือว่าล้มถือว่าล้ม ถือว่ามีความสามารถยิงกระดอน
เฮ้ย
มีนิดเดียว
เฉียวเฉียว เสียชื่อหมด เอาถือว่าได้ เอา
ยิงดินแต่มันสะเทือน
ถือ
ระวังแนว
ถือว่าล้มได้ถือว่า
มันโดนหญ้ากระเด็นโดน
มันเป็นยุทธวิธี
ใช่
เก่งมากเอาสะเก็ดโดน
ใช่มันอยู่หลังโค้งไม่อยากให้มันตายอ่ะ
เอาละเวรละ
ขวาหน่อย เออ สูงนิดนึง โอเค
หมด Unload and show clear
โรโชเคลียร์
เกอร์ holster
ซ้ายเคาน์เตอร์
อย่าลุ้นดิ
โอเค
เท่าไหร่
5 3 4 4
มีการอย่าลุ้น
5 3 4 4 เหลือ
เหลือ 2
บอกแล้วว่าจองบ๊วย
2เป้าบวก10
ยังเลยไม่บวยเลยพี่มีคนบ
ยัง
ต่อไปใครอีกวะ
วยไหมหรอ
หมดแล้วนี่
เฮ้ยคุณน้องไม่บวยว่ะ
ครบแล้ว
เฮ้ย
ใครยังเล่นอีกเปล่า